สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินให้ชมนะคะ แปลงนี้เป็นพื้นนาค่ะ สวยๆนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่านเป็นที่นานะคะ อยู่ที่บ้านวังมะนาว ตำบลสวนแตง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ในเขตชลประทานนะคะ และบนพื้นที่มีบ้านหลังใหญ่ให้หนึ่งหลังนะคะ ลักษณะตามนี้นะคะ เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงค่ะ ชั้นล่างมีห้องด้วยนะคะ ที่ดินดินดีเหมาะสำหรับการทำไร่ทำนาทำการเกษตรนะคะ ปลูกป่าได้ปลูกสวนได้ค่ะ พื้นที่ขนาด สี่สิบห้า ไร่ สอง งาน ราคาไร่ละ สามแสน บาท ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาซื้อที่ดินอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี สนใจแปลงนี้ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว ถูกใจนัดหมายไปชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจด้วยตนเอง ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ